ฉู่ฉี่ปลาค้าวพริกสดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ เราจะมีปลาค้าวพริกหยวกพริกแดงจินดาพริกชี้ฟ้านะคะ รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะโขลกเครื่องทุกอย่างรวมกันนะคะ ยกเว้นใบมะกรูดนะคะ เราจะซอยค่ะ อันนี้ก็จะมีตะไคร้ข่านะคะ ตำโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ กระเทียมหอมแดง ก่อนเราจะตำพริกนะคะ เราจะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ตำได้ง่ายขึ้นค่ะ พริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกหยวกนะคะ เราจะตำแค่พอแหลกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ พริกแดงจินดานะคะ จะมีความเผ็ดมาก เราจะตำให้ละเอียดหน่อยนะคะ ใส่น้ำเปล่าไปล้างครกนะคะ แต่เราจะไม่ทิ้งนะคะ จะเก็บน้ำนี้ไว้สำหรับเตรียมผัดค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็นำเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผัดเลยค่ะ ใส่น้ำล้างครกค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ชิมรสชาติเผ็ดเค็มหวานตามชอบเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดเลยนะคะ ไม่ต้องกลับด้านเลยค่ะ พอปลาสุกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มากลับด้านค่ะ ถ้าน้ำเริ่มแห้งนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปได้ค่ะ พอปลาสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือจะโรยใบมะกรูดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ